กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกระผมสัมฤทธิ์ แทนทรัพย์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชัยภูมิพรรคพลังประชารัฐ กระผมขอหารือผ่านท่านประธานไปยังท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ขอให้เร่งรัดการพิจารณา อนุมัติเบิกจ่ายเงินชดเชย ส่วนต่างราคามันสำปะหลังให้กับเกษตรกรครับ ท่านประธานครับโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังปีนี้ มีปัญหาหนึ่งประการครับ เนื่องจากโครงการได้ระบุ การเพาะปลูกเริ่มจาก 1 เมษายน 2563 เป็นสาเหตุให้มีเกษตรกร 150,000 ราย ยังไม่ได้รับเงินชดเชย เพราะว่าเขาแจ้งการเพาะปลูกก่อนวันที่ 1 เมษายน 2563 ซึ่งปัญหานี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้รับทราบข้อมูลแล้ว และ คณะอนุกรรมการกำกับดูแล และกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิง ได้ประชุมเพื่ออนุมัติ และหาแนวทางแก้ปัญหาแล้ว แต่ผมทราบมาว่าคณะกรรมการชุดใหญ่ ก็คือคณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการมันสำปะหลัง หรือชื่อย่อเรียกว่านบมส.ซึ่งท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานยังไม่ได้กำหนดวันเวลา และวาระการประชุม กับผมจึงขอให้ทางนบมส.ได้เร่งรัดเร่งรีบการประชุมเพื่ออนุมัติ เพื่อนำเสนอต่อคณะรัฐมนตรีเพื่ออนุมัติการเบิกจ่ายให้กับเกษตรกรต่อไป กับผมขอนำเรียนเพิ่มเติมนะครับว่าเกษตรกรรอคอย รอแล้วรออีกรอมานานครับ เพราะช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาจำเป็น ที่พี่น้องเกษตรกรจะต้องนำเงิน ไปจ่ายค่าปุ๋ยค่ายา ค่าแรงงาน กับผมจึงขอให้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์พร้อมทั้งคณะกรรมการนโยบาย และบริหารจัดการมันสำปะหลังได้เร่งดำเนินการเป็นการเร่งด่วนที่สุดครับขอกราบขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ